แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนพัฒน์ พัฒน์ศรีเรือง กรรมการผู้จัดการบริษัทสวีดิชสตีลนะครับ ตัวแทนจำหน่ายเหล็กจากประเทศสวีเดนครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลตอบรับมหกรรมงานสร้างบ้านและวัสดุก่อสร้าง
ครับ ครับ
ปี 2558 นี้ครับ
ครับต้องบอกว่าเหลือล้นจริงๆครับ เหลือล้นจนเตรียมพนักงานมานะครับ ไม่เพียงพอต่อคนที่จะให้ความสนใจ
ครับ
นะครับ ต้องพูดได้คำเดียวว่าเยอะจริงๆครับ เยอะมากๆครับผมฮะต้องขอบคุณนะครับผู้จัดงานนะครับที่สามารถที่จะเอาคนมานะครับทำให้เกิดความรู้สึกว่า
ครับผม ครับ
บูธผมนะครับได้รับความสนใจอย่างมาก
ครับ
ครับผมครับ
ครับงั้นขอบพระคุณพี่ธนพัฒน์ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับมหกรรมงานสร้างบ้านและวัสดุก่อสร้างครับวันนี้เราอยู่ที่บูธวินเซอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อคมศักดิ์ศรีสวัสดิ์นะครับผมชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับมาจากบริษัทวิษณุเทคโนพัฒน์ครับเป็น dealer ของ SCG หรือวินเซอร์ครับผม
ครับผมเอาละครับวันนี้เราจะมาดูผลตอบรับกันครับผลตอบรับงานมหกรรมงานนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกงี้ครับว่าเหนือความคาดหมายครับดีมากครับดับแรกเลยอย่างช่วงวันแรกนะครับผมคิดว่าลูกค้าจะมีมาลงชื่อประมาณ 4-5 คนแต่ เยอะกว่าที่คิดครับประมาณถึง 2-3 เท่าครับยิ่งวันนี้เราคาดไว้แค่30 คนไป 60 คนแล้วครับเบ็ดเสร็จคือ 4 วันนี่เกือบ200 เจ้าที่มาลงชื่อกับเราไว้ครับ
ครับผม
แล้วแคตตาล็อกนี่แจกไม่ทันเลยครับผม
ครับผม
ปีนี้ดีจริงๆนะครับขอให้ปีหน้าจัดอีกนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบพระคุณครับ
ผมชื่อจักรินทร์จราคานะครับ แลนบิวครับ โครงสร้างเหล็กสำเร็จรูปนะครับผมเป็นตัวแทน จากบริษัท VVR Moda Steel ครับในตำแหน่งของผู้จัดการฝ่ายขายครับ
ครับแลนบิวครับผลตอบรับจากงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับถือว่าเป็น งานนี้จริงๆแล้วไม่ ได้อยู่ในสายของการผลิตของที่เกี่ยวข้องกับบ้านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถือว่าเป็นผลตอบรับที่น่าแปลกใจครับเพราะว่าผลตอบรับดีเยี่ยมครับ เพราะว่า lead ลูกค้าที่ได้มาเนี่ยครับคือว่ามีโครงการทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากครับดีมากครับ
แปลว่าลูกค้าตอบรับดีลูกค้าจองผลตอบรับดีทุกอย่างคุ้มค่า
ดีมากครับ ใช่ครับ คุ้มค่าครับ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ